แจ๊บๆเลยพี่อ่ะตัวสวยๆเลย ในแบบเดี๋ยวจะส่งรูปไปให้เขาดูเลย
ตัดใจจากเขาและจาก ชายไหม อยากจะตอบสักคำพูดออกมา
ออก YouTube เลยนะ ออกทูมูฟเลยนะ12ออกทูมูฟเลยนะพี่อ่ะ แก้ว โอ้ไม่ธรรมดานะออกทูมูฟนะ ดัดปืดลื่นปืด
ฉันต้องอยู่ฐานะอะไร
นะ
มันก็เบาอยู่
ตัวนี้มันลื่นไง ตัวลูกปืนมันหมุน
น่าจะฝืดเด้
นะ
ผมก็ฝืดเหมือนกัน ต้องคลายตัวนี้ออก
<laughs> คลายยัง ลื่นแล้ว
เนี่ยเลือดจะยุมนี่แหละ
ลื่นป่ะทีนี้มันเอาไปเจียกันอีกนะไก่ต้นกับตะไนอ่ะ
เกลียวมันคาไง เกลียวมันขึ้นมามันวุด
พูดออกมา